รถดีแท้เห็น
สวัสดีครับพี่น้อง กินเป็นแล้วพี่น้องมาพี่น้องเอ้ย โอ้สวัสดีคนดูศูนย์คนครับพี่น้องไล่สดๆในเบื้องเลยนี่ เกียงหางดีๆพี่น้องโอ้ย ครั้งแรกเลยพี่น้องที่ดูดนุ่มเป็นนี่พี่น้องเนาะ จับนุ่มใส่ครับผมเสียต้อมดีใจไรพี่น้องดีใจป่ะดีใจป่ะ
รอบคำบ่ดีใจ
รับคำรับคำพี่น้องโอ้ยบ่ได้ ไม่ได้เมื่อยกันแล้วครับผม
สังเกตหางคันมีนมคันได้กินนม
เออสังเกตทางรีบๆหน่อยนี่ ขนาดกินนม สวัสดีคุณพ่อจะไปคนมาท่านจ้าเย่เย่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย กินนมเป็นแล้วพี่น้องคุณนะ ดูจุดจุดจุดสบายจังหาหัวมาเป็นนะ เสียต้อมหาหัวให้หาหัวนมให้อยู่
กัดมือพ่อ
<laughs> โอ้แกหางดีๆแกหางดีๆเด็กกินนม สวัสดีคนดู110คนครับผมพี่น้อง มาท่านจ้าเย่เย่สวัสดี FC ทุกคนนะพี่น้องเด้อ
วาเลนไทน์ดีกินครับกินได้แล้ว
น้องวาเลนไทน์ดีกินนมเป็นเองแล้วพี่น้องกินนมเป็นเองแล้วกินนมเองเป็นแล้วไหม
อื่นน่าจะกินเองหากินเองเลยเนาะ
น่าจะเป็นนายที่เองน่าจะไม่ได้นี่แล้วลองปล่อยบนหน่อยจะไปจอดเบื้องนั้นมาเสีย สวัสดีคุณดู128คนนะครับผมพี่น้องสวัสดีทุกคนเลยนะฮะ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีความสุขพี่น้องเนาะ หลังจากที่เราประคบประงมกันมาหลายมื้อพี่น้องเนาะตื่นเช้าแล้วก็แรงมาเช้าแรงเช้าแรงพี่น้องมารีดนุ่มอะไรก็ป้อนนุ่มเป็นป๋องนุ่มพี่น้องเนาะเป็นขวดนุ่มเนาะ นะครับผม สวัสดีคนดูทั้งหมดเลยนะฮะทั้ง134คนครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าหาหัวบ่เป็น หาหัวบ่เป็น เออคนไหน
เออ ก็กินนมหลายอยู่เนาะอีหล่า
เอา <laughs> หัวไหนพี่น้อง ทีมงานทีมงานแฟนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดียังมาร์ค
สวัสดีครับ
ทีมงานพี่น้องทีมงาน
กลับมาบองทีมงานด้วยครับ
ทีมงาน
ทีมงาน
ทีมงานยังลูก
ด้วยครับ
ฮะทีมงานยังก่อน
ทีมงานเสียตั้ม
ทีมงานเสียต้อม <laughs> ลูกสาวเปิ้น
จับ มั่วหน่อยไปกินนะครับผม
เอาคือแบงค์
ผู้หญิงเสีย
สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับพี่น้องโอ้ยกินไปแล้วกินไปแล้ว
ลูกมาเอา ดีดี
กินไปแล้วพี่น้องเนาะ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะฮะ คอมเมนต์มาหันเอาคือมีคอมเมนต์เดียวปิดกันอีกแล้วถือปิดกันอีกแล้วคอมเมนต์ถือปิดกันอีกแล้ว เอาพี่น้องปิดกันกับเบิ้งทุกคอมเมนต์เบิ้งไปครับพี่น้องเนาะ เป็นความสุขพี่น้องความสุขของเขา เออ ดูนุ่มจวดจวดละวันนี่ แต่ว่าลาแมนไว้เด้
<laughs>
ต้อมคือสีบ่ได้เล่นนมอีกแล้ว
เล่นไม่ก่อน
<laughs> น้องมากกี้น่ารักจังค่ะโอ้อ่านคอมเมนต์ได้แล้วพี่น้องโอเคครับผมขอบคุณไรครับขอบคุณไร เมื่อกี้สวัสดีนะใช่ไหม
สวัสดีครับ
ข้างหลังล่ะข้างหลังล่ะ
ดีค่ะบางเทศครับ
บางที่ช่องไหน
อีกบานพาลุย
อีกบาท
น้องเทน้
อยู่เป็นอยู่เป็น
สุดปังสุดปังว้าสวัสดีคุณธนพรด้วยนะครับ สวัสดีครับผม เน็ต140นะครับพี่วันนี้
ำ
ตัวใหญ่มากครับพี่น้องกินเองไปแล้วบัดนี้โอ้ผมเบิ่งหางแกหางดิ๊ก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 โอ้ยพี่คมส่งไหน สวัสดีคนดูทั้ง173คนฮะ นะหลุดจุดจุดพี่น้อง
เดี๋ยวหยอกมันลูกด้วย
โอเคมันยังไงมันโอเคมัน
แม่เก๋เด้ แม่เก๋ฟงนะ
ก็เจ๊อ่ะ เว้นตีกัน
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ว่าถ้ามันดูดมาบานเหยียบลูกตายบานนี่
โอ้ยยังลูกยังเหยียบลูกไก่
ตัวนี้มันเหยียบลูกตัวของมันเหยียบตัวนี้
ตัวใหญ่มากค่ะน่ารักน่ารักโอ้พี่น้องช่วยสิเหลือไงปะนี่เด้ย้อนเสียต้อมเด้ส่วนไงปะนี่
โอ้
ย้อนเสียต้อมรีดมาให้กิน
หมวกชิโน่
ยังก็ว่าไม่ก็ดู
เสียต้อมไฟหมวกเยี่ยมโป้หมวกอะไร
เสียต้อมเพื่อนพ่อเป็นเสียต้อม
บอกชื่อเจ้าเนาะ
จะไปหามาสิคำบอก
ไปไงต่ำ
สุดปังค่ะสุดปังขอบคุณครับคุณน้ำฝนเฟื่องนครนะครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับกินนมเองได้แล้วเก่งๆครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องที่รุ่นเหมือนกันเนาะพี่น้องโอ้ยดีไรพี่น้องดีครับ
โจโจ
ดีครับดีครับพี่น้อง
เอ้ย
ก็มื้อเช้าก็สิตื่นเช้ามาเบิ่งอีกเก่านะพี่น้องมาให้กินอีกเก่าเนาะไม่เราเสีย
บ่กล้าปล่อย
บ่กล้าปล่อยหรอกครับยังอนุบาลอยู่ครับอนุบาลต่อไป
ต้องให้กินเองเป็น
บ้านที่น้อยนี่
ดูดเป็นแล้วเสียต้อมอดบีบนมเอ้าคือว่าอดบีบนม
บีบเขาบีบเขา
ถ้าใช่ครับว่าอดบีบนมนี่หมายถึงว่าต้องดีดิการบีบนมเนี่ย
ถ้าว่าแม่เพิ่นก็อยาก เจ็บเพราะว่าเพิ่นมีแขวเนาะแขวขับเนาะมันก็เจ็บบ่คือมือเฮามือเฮาจะนิ่มเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่า ลูกเพิ่นจะมีแขวก็สิ
อย่ามันตีเนาะ
ก็สิมี
จักสิเตะบ่เตะได้นี่ท่านปลาออกนี่เนาะเสียมันว่า ตรงเมืองซะก่อนนะพี่น้อง
มันก็สิเจ็บกว่ามือเฮาเนาะ
ลูกจะแม่นเนาะเอื้อนพอเสีย เอื้อนพอเสียกี่เอ้ยกี่เอื้อน <laughs> เดี๋ยวว่า <laughs> คุณธนพรนะครับผม มากี้พูดเก่งมากพูดเก่งไหมคะ
พูดเก่งนะเนาะ
พูดเก่งแล้วเนาะโอ้ยมีไงเอ้ยมีไงกี่
ไปไง
ไปยัง
ไปไง
ไปยัง
เสีย
ไปยังเสีย <laughs> น่ารักมากจ้า
ไปไงเสีย
เออพี่น้องเบิ้งเบิ้ง
โอ้ย
ไก่พี่น้องกำลังคำเหมือนพี่น้องสวัสดีคุณดู202คนนะฮะ
เจ็ดยันแกงนะ
เลี้ยงกินแดงเนาะพี่น้องเนาะ
พี่น้องแดงกินล่างพี่น้อง
เลี้ยงกินแดง
อย่าว่าอยากรับง้อเลยขอเชียร์เลย <laughs> ยืนตรงไหนเลย
ดีดาวดี
เก่งมากครับผมเก่งมาก
มีเสียงดังลูกพ่อไม่สน
ไม่เสียงดังลูกไม่เสียงดังนะไม่ร้องนะ โอ้กินนมผู้ใดพี่น้องหางดีตั้ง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 อยู่นะโอ้ดีไร เรามากินน่ารัก ขอบคุณนะยัง
มันบ่มีเขาจักอย่าง
พี่ยาวไปไหนคะเอาพี่ยาวเฝ้าอันเฝ้าในยูอยู่ครับพี่น้องเฝ้าในลุยอยู่เป็นมูลด้วยนะครับเนาะ อยู่เป็นเพื่อนในลุย เล่นเป็นเพื่อนในลุยครับ
ได้สิว่าความจริงเหรอ
<laughs> เล่นเป็นมูลในลุยอยู่ยังลูก
ก็ตัวไหน
เอ้ายังไม่มันกินนมเป็นเนาะนี่ก็ใครยังมันกินนมเป็นนี่ ชอบดูน้องมากกี้น่ารักดีเป็นธรรมชาติ โอ้ยยกมือตบหัวเลย
ไอ้ดี
เฮ้ยดิ เออ
ความมึนของนาง
กินนมเป็นแล้วดีใจด้วยนะจ๊ะ กำลังใจมาเพียบแบบนี้เต็มคอกพี่น้อง
ว่าสีแดงกินนมเป็น
ฮะ
มั่วกินนมบ่เป็น
อะยังนะบอกไม่กันลูก
จูดจูดอยู่
ยังก็
มั่วกินนมเป็น
ไม่ใช่มัวลูกไม่ใช่มอมาไม่ใช่มัวนะวัววอแหวนพูดดิ
จูดจูด วัว
พูดดิ
บัว
บอกว่าวัวกินนมเป็นแล้วยังวัวมัวกินนมเป็นแล้วบ้างสิ
บัวกินนมเป็นแล้ว
วัว
มัวว่าสั้นมัว
ว่า ยังจิ ลูกคอยว่าบ่ทองพี่น้องกินนมเป็นแล้วพี่น้องห่างดิกนิดๆอยู่
บัว มัว เรียกแล้วว่าไปแล้วมัว
โอ้กำลังใจล้นหลามกำลังใจล้นหลามครับผมกำลังใจล้นหลามสวัสดีคนดูทั้ง176 คนนะพี่น้อง
หน่วยมัวแล้วเหรอ
ความสุขนี่ มีแก่ผมและเสียตอมรถมื้อนี้ครับพี่น้องเอ้ยแล้วก็พี่น้องสุขผู้ทุกคนพี่น้อง
กำลังเสียบีบเสียอดเอามาใส่ผู้นี้ขับ
ฮะ
โดดอีหลีเลย
<laughs> เครื่องสีบีบลองใส่เบิ่งพี่น้อง
ขึ้นนานอยู่
ใส่ปากมากี่แน่นมม่วนเอ้ากินอยู่ลูก
หัวแล้ว
บ่เด้อ
เหม็น
<laughs> มันเหม็น <laughs> บ่เด้อท่านพี่น้อง จีจีเอ้าพี่น้องก็พิมพ์จีจีมาผมเห็นอยู่พี่น้องผมเห็นอยู่เห็นคอมเมนต์อยู่ครับ
มือขวาแล้วจะคว้าคน เดี๋ยว
เนาะจะเป็นยังเราเพจอะไรอย่ามาปิดกันปิดดักยังดอกโอ้ยเห็ด ท่านที่จะไงเป็นเพจธรรมดาเนาะ บ่ต้องมามีคดมีขอยังมีกฎหลายโอ้ยยากพี่น้องเอ้ยยากยากยาก
พรุ่งนี้จะมีของดีให้อีกนะครับพรุ่งนี้
ฮะพรุ่งนี้มีของดีให้ป่ะ
แม่นพรุ่งนี้มีของดีว่า มานำเสนออีกนะครับ
โอ้โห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 
ประมาณ 1 ทุ่มเนาะ เดี๋ยวเราติดตามนะประมาณ
1 ทุ่มนะครับเอ้ยประมาณ6 โมงแล้ว1 ทุ่มเนาะ
6 โมงถึง1 ทุ่มจะมี
ประมาณ6 โมงพี่น้องถึงทุ่มหนึ่ง
ไลฟ์สดทางนี่ลุยชาแนลได้กับโค้ชเยานะครับผม
ครับผมจะมีไลฟ์สดทางเพจนิรุยชาแนลนะครับย้ำนะครับไลฟ์สดทางเพจนิรุยชาแนลเราไปเจอกันนะครับผมที่หน้าโทรศัพท์นะครับเวลา 6 โมงเป็นต้นไปพี่น้องเตรียมตัวเลยช่วงเวลา6
พ่อบ้อง
โมง ได้เห็นมันลูกแกมัน ว้าวเก่งหลายกินโลดน้องมากกี้
ว้ายบ่กินเลยมะม่วง
บ่กินเด้อนุ่มมั่วมั่วอย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่าวัวลูกไม่ใช่มอมานะวอแหวน
ไม่ใช่ไม่ใช่ มัว
อะไรนะ
มัว
มัวตอนนี้มันภาพก็มัวแล้วพอหันกล้องใหม่ก่อนเดี๋ยว FC ด่า
หัวตีครับ
FC ต้องการภาพแจ้งๆนิดนึง
ล้างเอาล้าง
เอ้ยห้าขวบ <laughs>
เออ
พี่น้องง่วงมาง่วงง่วงง่วงมาเด้อข่อยพี่น้อง
ใครตัวว่าเอาอันแหลม ใครตัวบอกแหลม
มาเด้อข่อย
ใครตัวบอกมันเกี่ยวฟัน
พี่น้องมาเด้อข่อยนี่
มันไม่รู้มัน
ของดีเอามาแจกบ่เสียต้อมเพื่อน
อย่าง
ของดีเอามาแจกบ่เสียต้อมต่อไปเนี่ย
นะ
จะมีการไลฟ์สด
รอชมครับรอชมนะครับผม
บริจาคพี่น้องต่อราคาถูกมากราคาถูกมาก
น่าจะมีแจกช่วงท้ายคลิปเนาะนะ
จะมีแจกอยู่
เตรียม
จี้ห้วย
รอหาข้อมูลไปพี่น้องอย่าได้ของฟรีมีแจกแน่นอนถ่ายคลิปนะครับนะโอเค พี่น้องโอ้ความสุขอะไรมีความสุขหลายครับ มันกินนมเป็นแล้วนี่ ปอดอยู่คู่มือนี่
บางคนอยู่2 อาทิตย์พุ่นเนี่ย
แม่นครับผม2 อาทิตย์นะเขาจะว่าเนาะ
แมนเข้า
อนุบาลอยู่2 อาทิตย์ครับผมยังกินนมเป็น
เขายังถือว่าโอเคอยู่ครับ
ถือว่าไม่ใช่ไรปานใด
ลูกก็
เว้ยไปแก่มันอะไรมันเกียงใส่เจ้า จะสร้างนี่แม่มันก็ได้
บ่ไกลยังไปดอก
บ่ไกลยัง <laughs> จะบ่ได้กินขยะดิ สวัสดีคนดูทั้ง 173 คนพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์มาได้บ่ครับ ลองคอมเมนต์มา
แม่ก็เจ็บเนาะ
คือบ่เห็นคอมเมนต์แล้วมั้ง
มีแข้วมันก็เจ็บแต่ธรรมดา
เออ
มือเฮานิ่มเนาะ
แม่นแม่นแม่นครับ
ลูกคนมีแข้วกัด
ตัวนั้นสิออกเดือนใดนะพ่อ
สิ้นเดือน สิ้นเดือน
เสียยืมโทรศัพท์ไปเสีย
ส่องแฟลชบ่
เปิดแฟลชได้ป่ะ ให้เขาเจ้าเบิ่งไว้นั่นนะ เริ่มมืดแล้วเนาะ พี่ต้อมขยันมาก ขอให้รวยปังๆ ค่ะ พี่น้อง
สาธุ สาธุ
พี่น้องสดๆ เลย พี่น้องให้เห็นเลย เปิดไฟกันเห็นชัดๆ เลยนี่นะครับ
ว่าสิซื้อไฟมาติดให้มันเดี๋ยวก็ได้ บ่ได้เห็น
กินนมแล้ว โอ้ย กินนมเองแล้ว <laughs> บ่เซาจักเทื่อละวันดูจุดๆ อยู่นี่ เก่งคัก
เอาใหญ่เลยเนาะ
เอาใหญ่เลย กินเป็น เอาใหญ่เลย เอาใหญ่เลยนะ กินเป็นเอาใหญ่เลยนะ ไอ้วาเลนไทน์ แม่วัวเป็นหยังคือมัดไว้จ้ะ มันหึ่นมันฮ้ายพี่น้อง มันสิเตะพวกข่อยนะ เอาง่ายๆ ซะ มันหวงลูกมัน
แต่เอาอันหญ้าให้มันกินมันส้นข่อยอยู่
เออ <laughs> เสี่ยส้มเป็นผู้ใหญ่กินเสมอเลย งัวน้อยตาคัก บอกคุณต้อมแน่ ระวังเขา แม่มันเด้อ <laughs> คนของคนครับ บ่ไกลยังเสี่ยต้อมหรอก
มัดไว้อยู่ครับ มัดไว้อยู่
มัดไว้อยู่พี่น้อง มัดไว้อยู่
เสือบ่ขาด
เออ มัดข้อไว้อยู่ สุดยอดเลยว่าสุดยอด
ตอนนั้นเขาสิไปหาไข่มา
เออ เออ ช่างมัน
นี่
อย่าบอกกันเลย อย่าบอกกัน อย่าดื้อนะ เด็ก เด็กอย่าดื้อนะ กินนมครับ กินนม กินนม
ไปหาไข่แล้ว
แต่ว่าได้หาหัวนมให้บ่เสี่ย
แม่นๆ มัน
เสี่ยต้อมได้แย่งน้องวัวดูดนมแล้วจ้ะ เอาคือว่าซั่น
ขาดโดนนั้นผมก็ได้
ขาดโดนแล้ว เสี่ยต้อมว่าขาดโดนแล้ว
คือบ่ดูดเอารอดที่พ่อนั่น
หยอกหยอกหยอกได้เสี่ย <laughs> หยอกหยอกได้เสี่ยมันคุณลืมไม่ได้ แต่ไม่สำคัญ ชื่อเฟซไหม ขอบคุณดาว 100 ดวงคุณมัดครับผม คุณมัดอีกแล้ว ขอบคุณพี่มัดนะครับ ดาว 100 ดวง ขอบคุณมากครับ 6 สัปดาห์ติดต่อ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณจากใจครับพี่ครับ ขอบคุณอะไรครับผม ขอบคุณพี่มัดนะครับ ส่งดาวให้เราตลอดเลย 100 ดวง
ก็ถือว่าเป็นจังงานนั้นอยู่
เป็นยังบุญ
เป็นยังบุญ เพราะว่างัวตัวนี้ออกมาเป็นตัวเมียเบิดเลย
แม่น
อันนี้ก็จะรอคลอดประมาณสิ้นเดือนนี้ครับ
แล้วก็มีออกคลอดอีกประมาณสิ้นเดือนพี่น้อง เดี๋ยวเราคลอดมาอีก
เป็นถือว่าเขาเลี้ยงลูกเนาะ คันภาษาบ้าน
เลี้ยงทะลุนะ
เลี้ยงลูกอยู่ เลี้ยงลูก เลี้ยงลูก ถือว่าโอเคอยู่พี่น้อง
หนาวบ่จ้า มื้อนี้ เดี๋ยวนี้บ่ลมแล้วเนาะเสี่ยเนาะ
เออ บ่ลม แต่ตอนดึกๆ มันเป็นเย็นๆ แบบ
ดึกๆ ก็ได้เย็น กินเป็นแล้ว แม่นพี่น้อง กินเป็นแล้วครับ กินเป็นแล้ว กินนมเป็นแล้วนะครับ มึงจะไหนพี่น้อง เปิดแฟลช เปิดแฟลชในเบิ่งได้เลยนี่
ทดทดทด
อิ่มบ่ลูก
โอ้ กินเก่งเลยเว้ย
ยำนี่เลย เออ กัดมือพ่อ
เออ กัดมือพ่อ หัวพ่อ หัวมันก็นั่นกินอยู่ค่ะ
ตัวนี้สวย สีสวยแฮง
สีสวย ให้ลูกสวยนะ
แดงเข้มเลย แดงแบบ มันสีเข้มขึ้นเรื่อยๆ เพราะมันติดโบด
ให้ลูกสวยมากเลย
ติดโบดแม่ก็
กินนมไปแล้ว กินแล้วกินเนี่ยเสียเนาะ มีไง มีไงวาเลนไทน์เดย์ ชื่อน้องวาเลนไทน์เดย์นะคะ คุณนี่ดูตั้งให้ คู่เขยบ้านนี้ขยันเข้ากันดีเนาะ ข่อยละมักพวกเจ้า ขอบคุณครับผมที่ฮักกันนะพี่น้องเนาะ
เอ้ย ตัวนั้นออกก่อนนั้นน้องอุบลคือ
ฮะ
เพราะว่าเขาอยู่อุบล
โอ้ น้องอุบล ซื้อน้องอุบลน้องโตออกก่อนพี่น้องเก่งมากขอบคุณครับผมคุณเล็กไงจะใครล่ะนะครับ
แม่มันก็สิเริ่มดิ้นๆเจ็บๆเพิ่นเพราะว่ามัน
มันกัดถือกันเนาะ
แม่มันซื้อว่าหยังก็มีนากับอีหยัง
แม่นบ่
มกราคุมภามีนา
เอ้า
มีตามีฟ้า
โอ้ย
ต้อมก็มาบัดนี้
เสียต้อมหน้าเริ่มค้ำแล้ว
คำพี่น้องเพราะว่าตากแดดทุกมื้อเลยเลี้ยง
ครับผมแมนแมนครับแมน
ดำแหล่เลยพี่น้องแหล่เลยแหละเพราะว่าเลี้ยงงัวทุกมื้อเลยเฮ็ดเวียกหนัก
ครับผม
ตอนอยู่โรงพยาบาลตอนอยู่อันนั้นก็คือบ่ได้ออกแดดเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
กลับมาบ้านเฮาทุกอย่างเลยแดดแดดแดดแห้งพร้อม
ครับผมก็ธรรมดาเนาะก็เป็นปกติธรรมดาอยู่แล้ว เราไม่โดนแดดก็จะขาว
เฮาก็บ่ได้สำอางบ่ได้พี่น้องครับ
ครับผม
หน้าเนาะก็สู้แดดสู้ฝนไป
ถ้าหน้าเริ่มมองขับได้เฮากับท่าในตาเนาะ
แม่นในตา
มาในตาไหนมาอาทิตย์ละสองเทียได้พี่น้องผมเลยคิดถึงมากกี้จังพี่โอ๊ตมาค่ะมาหามากกี้ได้นะครับที่บ้านสวนนะครับยินดีต้อนรับนะครับ กินนุ่มแล้วแม่นครับน้องกินนุ่มแล้ว กินนุ่มเก่งแล้วนะจวดจุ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 ดเลยคนนะแต่เดี๋ยวเสือกมันไว้ก็ได้เสือกมันแบบแมนไว้
เอาไงเลยบ่ยอมบ่ยอมหายใจเลย
เออกินแบบบ่ฟังฟ้าฟังไฟเลยแสบร้ายหลด
เป็นครั้งแรกของนางนะครับ
ครั้งแรกของนางที่ดูดนมเป็นเนาะ
กินแล้วจะนมเหี่ยว
ตื่นมาตื่นมาหวังว่านางสิได้กินเป็นเนาะ เริ่มเช้าเนาะ
ครับผมไม่ต้องนะกะมืดแล้วพี่น้องมืดแล้วกะเดี๋ยวครับจังน้อยกะเสือราพี่น้องไปแล้วพี่น้องเพราะว่ามืดแล้วนะครับแล้วไม่เห็นแสงแล้วนะครับผมนะครับ ให้เด็กๆเด็กๆดูให้ดูเด็กๆดูเด็กครับเอาเด็กๆเด็กๆหันมาหน่อยลูกมืดแล้วนะครับ บอกพี่น้องหน่อยว่ามืดแล้วบอกพี่น้องเนี่ย
แล้วนะคะ
มืดแล้ว <laughs> สลาพี่น้องไปแล้วนะคือ
เวลาพี่น้องแล้ว
ฝากช่องหน่อยลูก
ฝากช่องลูกครับฝากช่อง
ฟังโอ๊ดเยาว์ ชาแนล
จ้าช่องอะไรอีก นี่ลุยอะไร
ดิดลุยชาแนลแล้วก็บ่าวโดนาด้วย
บอลนาด้วยโอ้
แล้วก็มากกี้ด้วย
แล้วก็เมื่อกี้ช่องอะไร
ช่องติ๊กบัสพาเพลิน
ติ๊กบัสอะไร
โอ้แม่ช่องติ๊กบัสเนี่ย
พาลุยป่ะ
พาลุย
โอเคมืดแล้วมืดแล้ว พี่น้องครับผมลาไปก่อนพี่น้องมืดแล้วนะครับเนาะจังใดจังใดเจอกันไล่นาพี่น้องแล้วไล่สดมือนมือเสาร์อาจจะไล่ให้เบิ่งเนาะว่ามันกินนมเดี๋ยวบอลนะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมติดตามกันพี่น้องจังใดก็อย่าลืมฮักกันเรื่อยๆฮักกันต่อไปเนี่ยพี่น้องเบิ่งกันโดนๆครับเด้อฮักกันโดนๆจังใดก็ลาไปก่อนครับคลิปนี้พี่น้องสวัสดีครับลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับน้องเมื่อกี้บายลูกเรา